สวัสดีค่ะพบกับไฮอีกครั้งนะคะ กับรายการเด็ดๆโดนๆเอาใจคอคนวัยมันและแฟนพันธ์แท้ของหนังทั้งหลายโดยเฉพาะกับรายการ Red Carpet ทางช่อง MIX Theater ค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆกับเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันมาบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ หรือว่าจะพาครอบครัวไปดูหนังเรื่องอะไรกันนั้นน่ะอยากให้เพื่อนๆช่วยบอกเล่า 90 กับไฮนิดนึงนะคะ ส่วนไฮนะคะเนี่ยช่วงเทศกาลวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยไฮก็ไปที่เกาะเกร็ดค่ะ ไปตรงวัดสารกุลพอดีว่าบ้านไฮอยู่แถวนั้นค่ะ ไปบ่อยค่ะ จนเจ้าอาวาสบอกว่าปวดหัวเหลือเกินว่ามาอีกแล้วนะโยม <laughs> ค่ะ แล้วพอ ไม่ได้ไปชุดนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าชุดนี้มีหวังนะชาวบ้านก็คงไม่ให้ไฮเข้าวัดอย่างแน่นอน ไฮจะไปชุดที่เรียบร้อยกว่านี้ แล้วก็พอเสร็จจากวัดเนี่ยไฮก็ออกไปหาของขนมทานนะคะ ที่เกาะเกร็ดมีของที่น่าทานก็จะมีพวกทอดมันหนอกกะลา แล้วก็พวกขนมจากมงกุฎทั้งหลายค่ะ เพื่อนๆคะเจ้านี้นะคะ ไปประกวดที่ไหนได้รับรางวัลตลอด สังเกตความอร่อยได้จากรูปร่างของไฮนะคะ ที่อวบอวบขึ้นทุกวันเลยค่ะเพื่อนๆเอาละค่ะ วันนี้นะคะไฮก็มีเกมสนุกๆนะคะมาให้เพื่อนๆลุ้นเล่นเกมชิงรางวัลกัน อยากทราบไหมคะว่าเป็นเกมอะไร ติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ รอสักครู่ค่ะ
ขออวยพรให้อยู่คู่กับทีวีบ้านเราต่อไปนานๆนะคะ แล้วก็สร้างสรรค์นำเสนอสิ่งที่ดีๆ ที่สำคัญก็คือว่าอยากให้แฟนๆเนี่ยเยอะๆมากขึ้นมากขึ้นไปทุกๆวันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรวคณิตกุลนะคะ คุณกำลังชม MIX Theater ค่ะ